สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที และนอกจากจะรับฟังรายการของเราได้ทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ทาง YouTube ช่อง NURADIO ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราก็ได้เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ และปีนี้ก็เป็นปีเสือทองหรือว่าปีขานตามปีนักษัตรของจีน ในภาษาอังกฤษปีนักษัตรจะใช้ว่า Chinese Zodiac นะคะ Chinese Zodiac และในปีนี้นะคะ ปีนักษัตรก็จะตรงกับ the Year of Tiger ซึ่งก็คือปีขานหรือว่าปีเสือนั่นเองค่ะ ดังนั้นเพื่อให้เข้าบรรยากาศปีขานหรือว่าปีเสือทอง วันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราก็เลยจะขอนำเสนอสำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับคำว่า tiger โดยข้อมูลในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนำมาจากเว็บไซต์ the momentum dot com ค่ะ เรามาเริ่มที่สำนวนแรกกันนะคะ Eye of the tiger Eye of the tiger ซึ่ง Eye of the tiger นี้เราก็จะได้ยินจากในเนื้อเพลง Roar ของ Katy Perry ที่เปิดไปเมื่อต้นรายการนะคะสำนวน Eye of the Tiger นี้ถ้าแปลตรงตัวก็คือดวงตาของเสือ แต่เมื่อใช้เป็นสำนวนก็จะมีความหมายถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดความมุมานะ มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ยอมแพ้ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินวลีนี้นะคะ Eye of the Tiger จากเพลง Roar ของ Katy Perry จากเนื้อเพลงท่อนที่ว่า I see it all I see it now I get the eyes of the tiger a fighter dancing through the fire แต่ความจริงแล้ววลี Eye of the Tiger นี้มีมาจากชื่อเพลง Eye of Tiger ของวง Survivor นะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Rocky ภาค สาม ใครที่เป็นแฟนเพลงหนังคลาสสิกนะคะ ก็น่าจะคุ้นกับภาพยนตร์ Rocky นี่เป็นอย่างดีนะคะ ในเนื้อเพลงนี้จะเห็นได้ว่าผู้แต่งกำลังพูดถึงสายตาของเสือตอนออกติดตามล่าเหยื่อ ซึ่งมีสายตาพร้อมสู้แล้วก็จะพร้อมที่จะเอาชนะเพื่อความอยู่รอด ดังนั้นวลี Eye of the Tiger ก็เลยมีความหมายทำนองถึงสัญชาตสัญชาตญาณการเอาตัวรอดความมุ่งมั่นมุมานะไม่ยอมแพ้นั่นเองค่ะ เนื่องจากเพลงนี้โด่งดังมากจนถึงขนาดรับรางวัลแกรมมี่ แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม วลี Eye of the Tiger จึงเริ่มมีคนนำมาใช้แล้วก็กลายเป็นสำนวนที่แพร่หลายในปัจจุบัน ตัวอย่างการใช้สำนวนนี้ในประโยคก็เช่น Every time Timmy goes on the dance floor, he gets the eyes of the tiger. I have never seen someone dance so passionately and crazily.
ทุกครั้งที่จิมไปเต้นที่ฟลอร์เต้นรำนะ เขาจะดูมุ่งมั่นแน่วแน่ He get the eyes of the tiger. ฉันไม่เคยเห็นใครเต้นด้วยความหลงใหลแล้วก็บ้าคลั่งอย่างนั้นมาก่อนเลย อย่างหลงใหลนะคะ เราก็จะใช้ว่า passionately อย่างในตัวอย่างประโยคนะคะ passionately และอย่างบ้าคลั่งก็จะใช้ว่า crazily นั่นเองค่ะ สำนวนเกี่ยวกับเสือสำนวนต่อมานะคะ ก็จะมีความหมายคล้ายกับสำนวนไทยที่เราคุ้นหูกันที่ว่าขี่หลังเสือแล้วลงได้ยากค่ะ ซึ่งสำนวนในภาษาอังกฤษก็คือ ride a tiger ride a tiger ส่วนสำนวนนี้มาจากสุภาษิตเต็มๆว่า He who rides a tiger is afraid to dismount. He who rides a tiger is afraid to dismount. ซึ่งก็รับมาจากสำนวนภาษาจีนอีกทอดหนึ่งนะคะ หมายถึงผู้ที่ขี่หลังเสือแล้วย่อมกลัวที่จะลงจากหลังเสือนั้น เพราะว่าเกรงว่าจะถูกเสือหันมาแว้งกัดทำร้ายได้นั่นเองค่ะ จากสำนวนนี้นะคะ afraid afraid หมายถึงกลัวนะคะ เป็นคำคุณศัพท์ ซึ่ง afraid ก็จะใช้ตามหลัง verb to be เสมอนะคะ ในที่นี้ก็ใช้ว่า is afraid ส่วน dismount D I S M O U N T หมายถึงลงจากยานพาหนะ หรือว่าลงมาจากสัตว์ที่ขี่มาหรือว่าสัตว์ที่นั่งมาก็ได้นะคะคำว่า dismount นี้นะคะมีคำ synonym หรือว่าคำเหมือน ก็คือคำว่า get off หรือว่า get down ก็ได้เช่นกันนะคะหมายถึงว่าลงมาจากยานพาหนะสำนวน he who rides a tiger is afraid to dismount หรือว่า ride a tiger นี้ก็มีความหมายทำนองว่า ถ้าลงจากหลังเสือก็มีโอกาสที่จะถูกเสือกิน ดังนั้นคนที่ขี่หลังเสือก็เลยกลัวที่จะลงมาแล้วก็จำใจต้องขี่หลังเสือต่อไปนั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง โดยจริงๆแล้วสำนวนนี้ไม่ได้หมายถึงขี่เสือจริงๆ แต่ใช้ในเชิงเปรียบเปรยนะคะ หมายถึงว่าการลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วก็หันหลังกลับหรือว่าเลิกทำได้ยากเพราะอาจจะเกิดอันตรายตามมา ตัวอย่างเช่น Whoever rides a tiger will suffer the consequences. Whoever rides a tiger will suffer the consequences. และสำนวนต่อมานะคะ Have a tiger by the tail. Have the tiger by the tail หมายถึงหันหลังกลับไม่ได้ สำนวนนี้ก็คล้ายๆกับ ride a tiger นะคะ ที่ไม่ได้แปลตรงตัว เพราะว่าถ้าแปล have a tiger by the tail หมายถึงว่าจับอยู่ที่หางเสือนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนั้นมีความหมายว่าการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือว่าอันตรายกว่าที่คิด หรือว่าเกินกว่าจะควบคุมได้ แต่จะล้มเลิกไปก็ทำได้ยากเพราะว่าจะนำภัยมาสู่ตัวเองทำนองว่าจับหางของเสือไว้ได้แล้ว ถ้าปล่อยปล่อยมือไปเสือก็จะแว้งมาขย้ำแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้กริยา have นะคะ ใน have a tiger by the tail เราก็จะใช้ว่า hold a tiger by the tail ใช้ catch ก็ได้นะคะ catch a tiger by the tail หรือว่า take a tiger by the tail ก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวอย่างประโยคการใช้ก็เช่น These investments are way too risky, but we have already got the tiger by the tail. If we try to bail out now, it could be disastrous. การลงทุนนี้เสี่ยงเหลือเกินนะ แต่เราก็ขึ้นหลังเสือกันแล้วล่ะ ถ้าจะโดดลงตอนนี้หรือว่าถ้าจะหันหลังกลับไปตอนนี้ก็ไม่ได้แน่ๆ ล่มจมกันหมดแน่ๆเลย เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมจากประโยคตัวอย่างประโยคนี้นะคะ มีหลายคำที่น่าสนใจ investments investment หมายถึงการลงทุนนะคะ way too risky way too risky หมายถึงว่าเสี่ยงมากเกินไปหรือว่าเสี่ยงเหลือเกิน way too นะคะ way too หมายถึงมากมากอย่างมากมากเกินไปมากเหลือเกิน จะใช้ในภาษาพูดนะคะ ใช้เป็นการแสดงความมากมาย มากกว่า really มากกว่า very มากกว่า a lot แล้วก็จะใช้ขยายคำคุณศัพท์นะคะ ดังนั้นเมื่อ way too ขยาย risky ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าเสี่ยง way too risky จึงแปลได้ว่าเสี่ยงมากๆ เสี่ยงเหลือเกิน หรือว่าเสี่ยงเกินไปนั่นเอง และอีกคำศัพท์นะคะ จากในตัวอย่างนั้น bailed out bailed out B A I L แล้วก็เว้นวรรค O U T out แปลว่าทิ้งไปหลบหนีไปโดยเฉพาะการหนีไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก แล้วก็ disastrous disastrous หมายถึงทำให้เกิดความหายนะ ซึ่งทำให้เกิดภัยพิบัติ ความย่อยยับ ความล่มจม หรืออาจจะหมายถึง ซึ่งทำให้เกิดความโชคร้ายก็ได้เช่นกันนะคะ และอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็เป็นสำนวนที่เราคุ้นหูเช่นกันนะคะ a paper tiger a paper tiger ก็คือหมายถึงเสือกระดาษ ภาษาอังกฤษได้สำนวนนี้มาจากภาษาจีนนะคะ ซึ่งก็มีความหมายว่าคนหรือว่าสิ่งที่ดูน่าเกรงขามแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอำนาจอะไร มีไว้ก็เพื่อขู่ให้เกรงกลัวเฉยๆ ตัวอย่างประโยคก็เช่น The new laws are just paper tigers without any methods of enforcement. กฎหมายใหม่ก็เป็นแค่เสือกระดาษที่ก็ไม่มีมาตรการบังคับใช้ใดๆนะคะ Methods of enforcement ก็คือมาตรการการบังคับใช้นั่นเอง และอีกหนึ่งสำนวนที่มีคำว่า tiger ก็คือ a tiger doesn't change its stripe เสือไม่เปลี่ยนลาย A tiger doesn't change its stripes. S T R I P E S นะคะ stripes หมายถึงว่าลายนั่นเอง สำนวนนี้ถูกทำนำมาใช้ในเชิงเปรียบเทียบ ทำนองว่าหากเสือเปลี่ยนลายตามกำเนิดไม่ได้ฉันใด คนก็เปลี่ยนนิสัยหรือว่าเปลี่ยนเนื้อแท้ หรือว่าธาตุแท้ด้านแย่ๆ หรือว่าด้านลบของตนไม่ได้ฉันนั้นนั่นเองนะคะ ก็คือนิสัยแย่ๆ หรือว่าธาตุแท้แย่ๆของคนนั้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนกันไม่ได้หรอก ตัวอย่างประโยคเช่น There is no point trying to get him to stop. He's going to keep drinking no matter what. A tiger doesn't change its stripes. ไม่มีประโยชน์อะไรที่ไปบอกให้เขาหยุดดื่มเหล้า ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังดื่มต่อไปแน่ เสือไม่เปลี่ยนลายหรอก หรือว่านิสัยแย่ๆแบบนี้มันเปลี่ยนกันได้ยาก A tiger doesn't change its stripes นะคะ และอีกสำนวนที่คล้ายกันและอาจพบได้บ่อยกว่า A tiger doesn't change its stripe หน่อยหนึ่งก็คือ A leopard cannot change its spot ซึ่งก็แปลตรงตัวได้ว่าเสือดาวเปลี่ยนลายบนจุดลายจุดบนตัวเองไม่ได้นะคะ leopard ก็คือหมายถึงเสือดาวนั่นเอง ซึ่ง a leopard cannot change its stripes its spots นี้ก็มีสำมีที่มาจากคัมภีร์ไบเบิลบทเจเรมีนะคะ บทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ที่เขียนว่า Can the Ethiopian change his skin or the leopard his spots? หมายถึงว่าชาวเอธิโอเปียน ชาวเอธิโอเปียจะเปลี่ยนสีผิวของตนได้หรือ หรือว่าเสือดาวจะเปลี่ยนลายของมันได้หรือ ซึ่งก็เป็นบทหนึ่งจากคัมภีร์ไบเบิลนะคะ แล้วก็เลยกลายมาเป็นสำนวน A leopard cannot change its spot นั่นเองค่ะ และมาถึงอีกสำนวนหนึ่งนะคะ Tiger mother Tiger mom Tiger mother หรือว่า Tiger mom ซึ่งหมายถึงคุณแม่จอมบงการ คุณแม่ผู้จู้จี้เข้มงวดนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณแม่ที่ดุเหมือนเสือ สำนวนนี้ได้มาจากเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะที่มีการแข่งขันด้านการเรียนเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในบ้านเราก็จะเห็นได้ชัด ว่าผู้ครองผู้ปกครองจำนวนมากก็จะเลือกให้บุตรหลานไปเรียนพิเศษเรียนกวดวิชาเพื่อเข้าโรงเรียนดังๆ เข้ามหาวิทยาลัยได้หรือว่าเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเทอมใหม่ เด็กบางคนก็เลยต้องเรียนพิเศษกันแทบจะสัปดาห์ละเจ็ดวันจนแทบไม่มีวันหยุดสำหรับในประเทศเอเชียหลายประเทศแล้วก็อย่างที่กล่าวนะคะรวมทั้งไทยด้วย สภาพการเช่นนี้ก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาปกติ ที่ผู้ปกครองอยากจะให้บุตรหลานประสบความสำเร็จด้านการศึกษาจะได้มีหน้าที่การงานดีๆ แต่ในระยะหลังนะคะ กระแสความนิยมเรื่องการเคี่ยวเข็ญให้ลูกเรียนหนักเพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็แพร่หลายในหมู่ผู้แม่ผู้ปกครองในประเทศตะวันตกอย่างอังกฤษ และก็สหรัฐอเมริกา จนเกิดคำศัพท์ว่า Tiger Mom หรือว่า Tiger Mother ซึ่งก็หมายถึงคุณแม่จอมบงการ ที่ชอบบังคับให้ลูกเรียนหนังสืออย่างหนักและก็จำกัดเวลาว่างของลูก เพื่อลูกจะได้ทุ่มเทกับการเรียนอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จสูงสุดด้านการเรียนนะคะ ก็คือเน้นที่เข้มงวดกับลูกในด้านการเรียนไม่ได้หมายความว่าแม่ที่ดุหรือว่าใช้ความรุนแรงโหดร้ายกับลูกนะคะถ้าเกิดมีแม่คนหนึ่งบังคับลูกว่าแต่ละวันต้องฝึกดนตรีสองชั่วโมงห้ามเล่นเกมเกินยี่สิบนาทีต่อวันหรือว่าทุกวิชาต้องได้เกรดสี่เท่านั้นนะ แบบนี้แล้วก็อาจจะพูดว่า She is absolutely a tiger mom. She is absolutely a tiger mom.
เมื่อพูดถึง Tiger Mom ก็ทำให้นึกถึง Tiger Parenting Tiger Parenting ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายถึงการเลี้ยงดูที่เข้มงวดจริงจังแล้วก็กดดัน เพื่อให้ลูกทำทุกอย่างให้ได้ดีที่สุด ซึ่ง Tiger Parenting นี้มีจุดเริ่มในปี สองพันสิบเอ็ด จากที่ เอมี่ โช ผู้ผู้เขียนซึ่งเป็นอาจารย์สอนนิติศาสตร์อยู่มหาวิทยาลัยเยลนะคะ เอมี่ได้เขียนถึงการเลี้ยงลูกของคนเอเชียลงในหนังสือ The Better Hymn of the Tiger Mother ซึ่งเขาเขียนว่าคนเอเชียมักจะมีรูปแบบการเลี้ยงลูกที่เข้มงวด เต็มไปด้วยความกดดันและกวดขันให้ลูกอยู่ในกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และไม่ค่อยนิยมแสดงออกถึงความรักใคร่สนิทสนมให้ให้กับลูกเท่าไหร่นัก หลังจากนั้นนะคะคำว่า Tiger Parenting ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้น ทำให้เกิดกระแสถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในอเมริกาในช่วงนั้น และก็ทำให้เกิดงานวิจัย และก็การศึกษาเกี่ยวกับแนวทางการเลี้ยงลูกที่หลากหลายมากขึ้น ข้อเสียของ Tiger Parenting นะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือทำให้ลูกมีจิตใจอ่อนแอ มี low self esteem ก็คือมีความนับถือตัวเองต่ำ ขาดความเชื่อมั่น เครียดง่าย จัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ แล้วก็รวมถึงทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวห่างเหิน ลูกไม่รู้สึกว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งที่ปลอดภัย แล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจเขาได้ แต่ถึงแม้ว่า Tiger Parenting จะดูเป็นคำในแง่ลบ แต่ความจริงแล้วการเลี้ยงลูกด้วยความเข้มเข้มงวดนี้ก็มีข้อดีซ่อนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ลูกเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ยังเป็นการสอนให้ลูกเรียนรู้ที่จะมีความพยายามที่จะทำอะไรอะไรให้สำเร็จลุล่วงไปได้ตามเป้าหมายก็ได้ค่ะ ค่ะ Tiger Mother แล้วก็ Tiger Mom นี้นะคะ ก็เป็นสำนวนเกี่ยวกับเสือสำนวนสุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้ว หวังว่าสำนวนภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเสือที่นำเสนอไปในวันนี้หลายสำนวนนะคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังได้นำไปใช้ หรือว่าได้เรียนรู้เกร็ดเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจเพิ่มเติมความรู้ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจในหลากหลายประเด็น อย่าลืมติดตามรับฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราได้ทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และก็ทาง YouTube นะคะ ในช่อง NURADIO ค่ะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ